อ่ะโอเคครับผมก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับอ่าตอนนี้ก็แบบว่าเอ่อถ้าขับมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะเจอเหตุการณ์อย่างนี้บ้างนะครับ ก็ขอไปเปรยไปก่อนนะครับ เพราะว่าใกล้จะถึงบ้านลูกค้าแล้วครับ ก็คือว่า อ่า ตัวนี้นะครับจะเห็นว่าอ่าเป็นหนึ่งกระปุกใช่ไหมแล้วก็จะมีเงินอยู่ใน อ่า อยู่ในถุงเนี่ยเป็นทางร้านค้าเอา ไว้ให้นะครับ เขาน่าจะตื่นเต้นแล้วก็เข้าใจผิดนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาอธิบายอีกรอบนึงเนาะไปส่งสินค้าให้เรียบร้อยก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าทางนี้ก็คือ แบบ แบบยังไง ร้านก็อยากขายแต่ว่าก็ตื่นเต้นสินค้าไม่พอเอย แล้วลูกค้าก็อยากได้เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ของมันก็มีกระปุกเดียวอะไรเงี้ย อ่าร้อยสิบห้าบวกอันนี้อีกยี่สิบเจ็ดนะพี่เป็น หนึ่งสี่สองครับพี่
ไม่ต้องทอนค่ะ
ครับผมคือสินค้ามันหมดอะพี่
ได้ค่ะ ไม่เป็นไร
อ่า ผมเขาบอกว่ามันติดสงกรานต์ไง
ได้
ของมันเลยไม่ได้มา โอเคครับ อ่าตอนนี้ผมก็กำลังขับไปเพื่อคืนเงินแม่ค้าแปดสิบบาทนะครับ เพราะว่าเขาให้เกินมาน่าจะตื่นเต้นนั่นแหละตื่นเต้นจริงๆเพราะว่าเออ ผมก็ต้องบอกผมก็กดดันเขานะบอกว่าเออถ้า เออไม่มีสินค้าไม่พร้อมขายเอายกเลิกไหมเดี๋ยวติดต่อ ซี เอส แล้วก็ติดต่อลูกค้าไหมเพราะว่าอ่าถ้ามันอยู่ภายในห้านาทีมันสามารถยกได้เลยไงครับแต่ว่าเอ่อทางแม่ค้าก็ เอ่อไม่รู้โทรหาใครไม่ได้โทรหาลูกค้า เขาบอกว่าโทรโทรก็ไม่ติดไม่ติดปุ๊บไปโทรหาเอ่อใครก็ไม่รู้อีกคนนึง น่าจะลองโทรหาหาสินค้าข้างๆหรือเพื่อนนั่นแหละ นะครับผม สุดท้ายก็ไม่ทันนะครับก็จะติดต่อ ซี เอส ปุ๊บปุ๊บ ไปไปมาเอ่อลูกค้าก็บอกเออหนึ่งถ้วยก็ได้ นะหนึ่งถ้วยก็ได้ผมก็โอ้ก็อ่ะได้ครับได้ได้เพราะว่าผมก็เคลียร์ลูกค้าแล้วไงว่าเออเหลือหนึ่งถ้วยแล้วลูกค้าบอกว่าเอาสาหร่ายสองห่อสองรสได้ไหม <laughs> อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ผมก็บอกมันไม่มี <laughs> มันไม่มีมันก็วุ่นวายเข้าไปใหญ่อีกนะกดดันแม่ค้าเข้าไปใหญ่ ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวเราเอาเงินไปคืนเขานะครับก็ตีไปแปดกิโลนะ ก็ได้คอนเทนต์พอดีอันนี้บอกตามตรงว่าผมอยากจะถ่ายให้เห็นจริงๆว่าผมไปส่งกับมือไม่ต้องโอนนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม โอเคไป เอาเงินมาคืนแปดสิบบาทครับ
อะไรลูก
เมื่อกี้ป้าให้มาไงแปดสิบอ่ะ
อ๋อของเงินมันเข้าระบบใช่ไหม
มาใช่ก็ก็ผมลบลบให้แล้วไงหนึ่งอันก็เหลือแค่กล่องเดียวไง
ก็ตอนแรกว่ามันไม่ต้องนะป้าคืนเงินให้ลูกค้าไงป้าคิดว่าอย่างนั้นไง
ไม่ไม่ ไม่ไม่ต้องไงครับก็คือว่าลูกค้าเขาเอาแปดสิบก็เหลือกล่องเดียวไงตอนแรกมันร้อยหกสิบใช่ไหม
ใช่
อ่ามันก็เหลือกล่องเดียว
เสียเวลาหนูอีก
อ่าโอเคนี่ครับพี่
เสียเวลาอีก
ใช่ฮะ โอเคครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
ครับผม